California, U S A.
แคลิฟอร์เนียและสหรัฐอเม
After banishing the goat demon Azazel from cult leader Anna Puerta, Molly Jackson was committed to a secret psychiatric hospital, suffering manic delusions.
ริกา
อ้าย
Here, she was subjected to barbaric, outdated shock
โอเคเราข้ามเนื้อเรื่องไปเลย จบ
อืม
กด edit ข้ามไปเลยเลยพี่หนึ่ง
ยัง
เกตวาร์ปมาแล้ว
โอ้หลอนเกินกี่ ตัวเดียวกันปะเนี่ยอีกตัวเหรอเรื่องอะไร
เฮ้ย
คนละตัวเหรอ ตอนนี้ผีตัวเดิมไหมกูถาม
อ๋อ คนละตัว คนละตัว แล้วพี่หนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
เราได้เริ่มทำการบำบัดนี้ไงอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย
อ๋อ โอเค
บำบัดด้วยการช็อตไฟฟ้า น่าแปลกใจเฮ้ยเสียงอะไร
นั่นน่ะดิ
อ่าก็อ่านกันไปครับขี้เกียจอ่านครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็
<laughs> ทางนี้ปะโรงอาหารมันต้องอยู่ชั้นล่างดิ ทางนี้พี่หนึ่ง
ใช่ ไม่รู้
โอเค น่าจะทางนี้วะ เฮ้ยเฮีย
เยอะ อะไร
โอ้ยสะดุ้งเลยเมื่อกี้
มึงสะดุ้งอะไรมึงตกใจอะไร จำสแกร์
อุ้ย
ฆ่ากูเมื่อกี้
เฮ้ย ประตูเปิดได้พี่หนึ่ง
โล เอาเอ้ยโอ้โห มึงก็เข้าไปดิ
อะไรอะอะไรอะ มันมีกุญแจอยู่พี่หนึ่งเก็บเลยพี่ เดี๋ยวผมอ่านนี้หรอ
โอ้โห อุ๊ยทำแบบนี้เพื่ออะไร วี สิบ มันเขียนว่าอะไรเนี่ยตรงนี้
เก็บกุญแจอย่างเดียวพี่
มันจะ มันมันจะ เฮ้ยมันจะตื่นขึ้นมาหรือเปล่า
มันไม่ตื่นหรอก
มึงอย่า
เฮ้ย อะไรอะ
เสียงมันนะ
เสียงอะไรไม่มีอะไรนี่
ไอ้น็อตไอ้น็อตมึงอย่าหาทำมันมีเสียง
มันก็มีแค่กุญแจ
มันมีเสียงด้วย
ปิดประตูปิด
ไหวแล้วเหี้ยไหวแล้ว
ไปชั้นบน อุ้ยไอ้เหี้ย พี่หนึ่งปิดประตูเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้ปิด
เอ้าแล้วใครปิดประตู
กูบอกแล้วมันมีเสียงไอ้
แล้วใครปิดประตู
กูเอ๊ะใครเปิด
ผม
เง
ไม่แล้วใครปิดประตูเมื่อกี้
ก็ไม่รู้มันมาพร้อมเสียงเมื่อกี้
โอเค
มันเล่นมึงแน่มันเล่นมึงอุ๊ย มันเล่นมึงแน่ไปแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ต่อ
ไป
ชั้นสองอ่ะ
ชั้นสองจ้ะ
อุ๊ย น่าขึ้นเลยว่ะสภาพ
โอ้สภาพโรงพยาบาล ไม่น่าใช่ อ่าเก็บฟิลโอเค พี่หนึ่งเปิดประตูหน่อยจ้า ผมมีกุญแจจ้า
<laughs> เออ
<laughs> กุญแจอยู่กับพี่ไง
โอ้โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โห ตายดิไม่ถึง
อือหือ
โอ้ยหน้าเข้าตรงไหนเนี่ยเฮ้ยกระจกโอ้โหตกใจหมด
จกใจถึงเอาตัวเอง ใช่ไหม เนี่ยพี่หนึ่งถ้าเป็นถังขยะอย่างเงี้ยข้างในข้างใน พี่อยู่ไหนวะทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยถ้าเป็นถังขยะอย่างเงี้ยให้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 
เฮ้ยอะไรเตือนวะเนี่ย
อะไรเตือน
อ๋อ
การบำบัดด้วยการช็อตไฟฟ้าของมอสลี่ดำเนินไปได้ด้วยดีเธอให้ความร่วมมือและ
อ๋อ
เริ่มตอบสนองดีมากขึ้นเธอสบตาเรียก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไปไม่ไป
เรียกชื่อฉัน ตอนนี้เธอใช้เวลาส่วนมากอยู่ในห้องคนเดียวพึมพำตัวเอง แต่รวมๆแล้วค่อนข้างสงบนะพี่หนึ่งทางนี้
ลมก็เฮ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย
ไอ ถังขยะพี่
<coughs>
นั่นน่ะถังขยะข้างหลัง
อ๋ออย่า ทำทำไม
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ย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 มึงอย่าให้กูเก็บเฮ้ย ไอ้จับหนู
<laughs> ไอ จับหนู
เขาบอกว่า
น่าจะลงข้างล่างพี่หนึ่ง น่าจะอย่างนั้น
ใครจะลง
อ้าวก็นี่ก็ต้องลงดิอุ้ยอุ้ย
มึงลงเหรอ มึงลง
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหแดงเถือกขนาดนี้มึงลงเหรอ
แล้วเสียงเพลง ตึดึมตึดึมทึมทึมทึมว้าว
เขาบอกให้ หาฟิล์มใส่เพื่อจัดการหนู ก็หาอาหารมาล่อในที่ห้องอาหาร
ฟิลฟิล อืมใช่เฮ้ย
อ่า
พี่หนึ่ง
นี่กูจะได้จำไว้ตรงนี้มีมาเลย
ใช่
ข้างล่างมีผีนะไอ้บ้า
นั่นไง
เฮ้ยอย่า spoil ดิเดี๋ยว
พี่หนึ่ง
โอ้โหเอ็ดเค
เราเข้าไปดูใกล้ๆกันไหม
นี่แฟรงเกนสไตน์ปะเนี่ย
พี่หนึ่งเก็บฟิวนี้ก่อนพี่เก็บฟิวนี้ก่อน ฟิวอยู่ทางนี้เก็บฟิวก่อน
เดี๋ยวดีกูกำลังขึ้นอยู่
<laughs> พี่โดนแน่พี่หนึ่งพี่โดนแน่เข้าไปดูใกล้ๆปะ
เออเก็บฟิว แฟรงเกนสไตน์แน่เลย
เข้าไปดู เฮ้ย
โอ้เฮ้ยมันขยับได้
โอ้ my god เฮ้ยมันขยับได้เหรอ เออว่ะขยับได้ว่ะคุณ
ยังไม่ตายไอ้น็อต
คุณเออคุณผู้ชมมันขยับได้คุณผู้ชม
คือเราต้องปลุก
โอ้แล้วนอนชิลเลยนะใส่หูฟังเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวนี่ไงมีคันโยกตรงนี้พี่หนึ่ง
เออ สับฟิวไปแล้ว
อ้าวไม่ได้ว่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไม่ต้องใส่ฟิวก่อนใส่ฟิวก่อน
นี่นี่เดินตามสายไฟนี่ไงฟิวอยู่นี่พี่หนึ่งใส่ฟิวตรงนี้
เออเออ
นี่นี่ใส่ฟิวตรงนี้ ใส่เข้าไปโอเค
บึกแล้วก็ค่อยสับ
อ่ามาพี่มาสับดิ
ทีละอันทีละอันใช่ไหม
พี่มาสับสิ
อย่าอย่า
พี่มาสับ
อย่า อย่าหาทำ
โอเคนะมามาเดี๋ยวผมสับอ่าผมสับไปก็ได้อ้าวอ้าวเรียบร้อย
ผีมันจะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับจังหวะนี้ อืม
อ้าว แล้วไฟฉายกูไปไหน
เออไฟฉายผมก็ดับเอ้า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 
อ้าว
โอ้ยแล้วมันหัวเราะ เสียงมันหัวเราะ
ชิบหาย
โอเค
ชิบหาย
ไฟเปิดแล้ว
ทุกคน เอ้า
โอเค
ไอ้นไอ้น็อต
อะไร
ไอ้เวนมันหายไปแล้ว
ใช่มันหายไป บันไลแล้วพี่
กูออกจากเกมได้ไหม
ไปได้ ใส่ฟิวกัน โอเคตอนนี้
โอ้โห
ตอนนี้พลังงานกำลังทำงานปกติ ผมว่ามันต้อง
มึงลอง อันนี้นะมึงช็อตกูดิ
มันต้องล่อให้ผีผีโอเค ไม่ทำงาน
อ่ะมึงช็อตกูดิ
มันไม่ทำงานเนี่ย
กูอยากจะเป็นซาตานบ้างอ่ะ
<laughs> อีกอีไต้ อ๋อพี่หนึ่ง มันจะมีจานข้าวอยู่ จานข้าว ผมว่าต้องเอาไปล่อหนูว่ะ
เออเขาบอกว่าหาอาหารมาล่อหนู
ใช่ใช่น่าจะเป็นจาน
มีแล้วมีฟิลมีแล้ว
จานข้าว อืม ไปเรา แยกย้ายไหม
ไม่แยก แยกก็แยกเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไป มันบอกว่าให้ไปโรงอาหารใช่ เฮ้ย นำเลยพี่นำเลย
ยังไงแน่
พี่พี่ พี่เป็นผู้อาวุโสพี่ก็นำเลย
แบบเลย
เดี๋ยวผมจะดูหลังให้
โสเหี้ยเลยสภาพภาพนี้น่าเข้าเหรอ
อ๋อเสียงลม โอเคเป็นเป็นเสียงลมไม่เฉยพี่ ไม่ไปกลัวด
ไม่ล้มอะ
ี
ไม่ล้มไม่ล้มเลยหรอก
เสียงลมเนี่ยข้างนอกฝนตก เฮ้ยเสียง
ไอ้รักไปไหนวะไอ้รักไม่มากูกูกระโดด
อ๋อนี่ไงเจอจานข้าวแล้ว พี่หนึ่งนี่อันนึงจานข้าวตรงนี้อันนึง
อ่าไป
นี่นี่อุ้ยเสียงระทึกมาอีกแล้วจ้า
โอ้เดมอน รู้แล้วรู้แล้วใจเย็น
อืมทีนี้เราต้องตามหาหนู
เดี๋ยวให้พี่เล่น
หาหนูเฮ้ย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 พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
อืม เออ
พี่หนึ่ง
ที่มึงปล่อยมันน่ะไอ้เวน
พี่หนึ่ง โอ้โหแล้วมึงเดินอย่างนี้
ไอ้เหี้ยแล้ว แล้วดูย่อง
<laughs> แม่งย่องเป็นบ้านผีปอบเลยเวรเอ้ย นี่
มัน
วิ่ง
ดูท่าย่องมันดิ
<laughs> พี่หนึ่งอยู่ไหนพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ไอ้เหี้ย มันอยู่ไหน
ไม่รู้ ไม่เห็นแล้วตอนนี้ อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูหัวใจ
ข้างหน้านี่ไง พี่หนึ่งไปเราไปหาหนูกันเถอะ เราไปห้องอาหารพี่ โอ้แล้วมันมาทางนี้ทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
แล้วมันมาทางนี้ทำไมเนี่ย
จะรอมึงไงไอ้เหี้ยย่องไป อย่าบอกนะว่า พอเว็บ เว็บต่อไปมันก็จะเดินเร็วขึ้นอย่างนั้นสินะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น เฮ้ยเฮียอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
กูยิงกูฉีดกูฉีด
ฉีดฉีดด้วยไปก่อนเออ
นี่ไงไอ้พวกนี้ไงพวกนี้ไง ไอ้พวกนี้เหี้ยอันตราย
โอเคโอเค โอเคพี่
ไอ้พวกนี้ที่เจออยู่ห้องข้างใต้
อืมขึ้นขึ้นชั้นบนเลยปะ
กูน้ำตาจะไหลไปไปไปมึงถือไปจานอาหารกูอะไรไม่รู้
โอ้โหพี่หนึ่ง มือเปียกหมดแล้วเนี่ย
ใช่ไหม มันวิ่ง
อ้าวเจอกุญแจ กุญแจตู้เก็บอาหารโอเค
เดี๋ยวอีกสักอีกสักพักมันก็จะมันก็จะวิ่งได้ใช่ไหม
ทำไมไดมอนด์รู้วะ
เดินปุ๊บ เฮ้ยเดมอนมันเคยเล่นแล้วไง
จริงปะ
เดมอนอย่า spoil ที่ไม่เอา
อืม โอ้เสียงนาฬิกาโบราณพี่
คนดูไม่ไม่ลุ้นเดี๋ยวคนดูไม่ลุ้น
พี่หนึ่งเสียงนาฬิกานาฬิกาโบราณโคตรเกลียดเลย
กูกูเอาไฟเผาบ้านนี้ได้ป่าวะ
<laughs> จบจะได้จบจบใช่
<laughs> ก็ พี่ก็คิดอย่างนั้นแหละคิดว่าถ้า ผ่านไปหลายๆเว็บอะมันมันจะวิ่งได้เฮ้ยจากย่องย่อง <laughs> มันเอา
ใช่ กุญแจกรงขัง
มันเอาคุณแน่
กุญแจกรงขังก็มาว่ะพี่ เฮ้ย
โอ้ อะไรวะ
ยังไงสียังไงสี
ไปเก็บไว้
ไหนดูหน่อยสีมีอะไร
ผมเก็บฟิวแล้ว
ไม่เจอหนูสักตัวเลยเนี่ย
นี่กุญแจเนี่ยขวามือ
กุญแจห้องน้ำโอเค โอ้โหเสียงยูเยอะมากเสียงแมลงวัน
ทิ้งแน่นอนไอ้น้อยมันชอบทิ้ง
ไปเรา
เออ รอบที่แล้วมันวิ่งหนีไอ้บ้า
<laughs>
กูได้ฟิลมาเว้ย ปิดผายแล้วมึง
ว้าวโอ้นี่ห้องอะไรวะเนี่ย
ห้องห้องครัว
วันนี้ไงหนูพี่หนึ่งเจอหนูแล้ว
ไม่ใช่อันนั้น เอาดับดิ
อ้าวมานี่มานี่มานี่
จานข้าวดับไป
มานี่สิจ๊ะโอเค อะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้ใครมากินซอยจุในนี้พี่
โอ้ย
มีคนกินซอยจุในนี้
บ้าหรือ ข้าวเลือดอย่างนั้นสินะ ไม่เอา กูจะติดเหลืองเปล่าวะเนี้ยไลฟ์กูเนี่ย
ไม่ติดไม่ติด
เราบอกให้เก็บเก็บฟิลไปไว้ข้างล่างอะ
ไป อืม
ทำทีละอย่างไหม
ก็ ใช่ก็อารมณ์เหมือนเดิมเหมือนเดิมกับไอตอนที่แล้วพี่
ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเฮีย ถอยก่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ทางนี้ได้ป่ะพี่หนึ่ง
อ่าโอเค
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่นี่มันต้องไปทางนี้
ได้ มันต้องรวมของไปแล้วก็โอ้เรียกอะไรเงี้ย
อ๋อนี่ไงวางหนูโอเค
อย่าเพิ่งนะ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 
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
กองกองยาเนี่ยเดี๋ยวมึงจะรีบกดไปไหนมึงจะรีบกดไปไหน เอาเอาฟิลเอาฟิลมาวางไว้
<laughs>
มึงจะมาหลอกกูกูรู้รอบนี้
แยกกันไปไหมล่ะ
แยกไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วมึงดูตัวอย่างกับบ้านผีปอบ <laughs> มึงจะให้กูแยก
เออแม่ง
จะให้กู
ไอตัวนี้แม่งน่ากลัวจัดเลยอ่ะ
แยก แล้วมึงคิดดูสภาพถ้ามันวิ่งได้มึงคิดดู
อืม
กูไม่กรี๊ดแตกเลยวะ
<laughs>
ไอตัวเมื่อกี้ยังพอเออดูเป็นรูปร่างเหมือนผีไทยเลยไอ้นี่โหนึกว่าบ้านผีปอบ
อืมแม่งเดินย่องเลย
สภาพย่องหมดเลยแล้วท่าย่องโอ้โห
อ่ะทางนี้ก็ได้พี่
มึงไปไหนเนี่ยมึงไปไหน
ทางนี้พี่ทางนี้
มึงอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ โอเคเก็บอะไรได้ก็เอาไปลงไปแล้วกันเนาะ
โอเค
จานเจิญนะครับ
ห้องพักตะวันตกโอ้แล้วตะวันตกทางไหนพี่หนึ่งเจอฟิวแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว เอาลงไปดิกูมีจานอยู่
ผมถือจานมา
เอาละ
ปุ๊บโอเคประตู
ไอ้เหี้ย อาจารย์แดงปะเนี่ย
อาจารย์เอตัวเออุ้ย
โอ้โหห้องอะไรเนี่ย
นี่ไงเจอหนูแล้ว
จับไป
มานี่ มาแดกอาหารเดี๋ยวนี้ โอเค เฮ้ยมันต้องเฮ้ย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 
ไม่บางบางทีเก็บก่อนมันจะเกะ ตรงไหนวะอยู่ชั้นไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่พี่จำได้เลยว่ามันอยู่ตรงเตาเผา ข้างหลังเตาเผา
อือฮึ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
น่ารักตรงไหน
อุ้ยข้างบนทำไมมันโล่งจัง
มึงอยู่ไปแล้วกัน
อุ้ยตรงนี้ไม่เคยมาพี่หนึ่ง
อ่าโอเค
ตรงนี้ไม่เคยมาอันนี้ใหม่ใหม่จัดๆเลยเนี่ย
เราต้องเราต้องชนะไงลองชนะรอบนี้สักทีหนึ่งดิ เออ
อุ้ยแล้วรอยเล็บอะไรเต็มเลยเนี่ย
เอา
สะพาย
ลองชนะสักทีดิกูไม่อยากโดน jump scare เข้าใจปะ
อ่านี่ไงฟิลหนึ่งอันพี่
เนี่ยได้กูได้เสียง
เฮ้ยแล้วพี่หนึ่งทางขวามีอะไร
ฮะ เตียงผู้ป่วยกูไม่ไปด้วยหรอก
ไม่มีอะไรนี่มันไม่มีอะไรเนี่ย
ฮะ ตายไม่มีครับ โดน
ไม่มีอะไรนี่เห็นไหมไม่ไม่มีอะไรหรอกไปแล้ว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 
จริงเปล่าจริงเปล่า เฮ้ยมันจะ
ไปแล้วไปแล้ว
มึงแค่ แค่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เวร มึงไปได้อยู่ที่ไหนอยู่ไหน
ไปลงล่าง
โอ้ยมึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว วี เออนี่ไง
นี่ไง
โอ้โหสภาพเยอะเกินกูเจอกูไม่เอานี่หรอก
นี่ไง เดี๋ยวดูใกล้ๆเลย อีหุยสยอง
มันหนีไหมมันหนีไหมมันหนีไหม
ไม่หนีไม่หนีเอ้ยมันกลัวอยู่ อุ้ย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 
เออ
โอ้มาเอ้ยเอ้ยมันโดนช็อตมันโดนช็อต
อุ้ยช็อตช็อต ช็อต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 อุ้ยช็อตแล้วมันโกรธไอ้ช็อตไอ้
เอาเอาเอาวิ่งดิครับวิ่งดิครับ วิ่งดิครับ
มันไม่หยุดมันหยุดเว้ย
ส่องไฟได้ไหมส่องไฟได้ไหม
ไปแล้ว
พี่หนึ่งมันเวทมันวิ่งได้ตามพี่พี่พี่หนึ่ง
เออ
อุ้ยแล้วขนลุกจัดๆเลยตอนนี้
ไอ้ไอ้น็อตไอ้
มันวิ่งไปกองไฟ อ๋อมันวิ่งมากองไฟ มันวิ่งมาทำไมกองไฟตรงนี้
เฮ้ย
โอเคมันไปแล้วพี่หนึ่งมันย่องเบาอีกแล้ว
มึงไป มึงไป ใส่มันแต่เหี้ยเราจะ
<laughs>
ไอ้ตากูหัวใจกูจะวาย
ไว้
ฟิวต่อ
ไว้
อย่านะ
<laughs> นี่ไง
บอกนะโอ้โห
<laughs> ไปดิ
ไอ้ยาวกูไป ไปแล้ว
<laughs> ขึ้นบันไดเลยพี่ขึ้นบันไดเลยอ่ะผมกดก็ได้อ่ะ
ขึ้นมานั้น เออ
เตรียมวิ่งนะจ๊ะ โอ้ยมันมาแล้วพี่เด็ก
ไอ้ไอ้ไอ้นั่น
มันอยู่ไหน
มันไอ้เยอะโอ้ยเสียงไอ้ตันมันต้องลงมาฉากกูแน่นอน
ใช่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  พี่หนึ่งใส่ฟิวหน่อยพี่ ใส่ฟิวตรงนี้หน่อย
เออ
ผมมีไฟฉายอินอันนี้อยู่ใส่ฟิวหน่อย
เออ
โอเค
คือตอนนี้ไอ้น็อตมันมันอัดอยู่ฮะมัน จะทำให้จบง่ายมันก็มันก็ มันจะทำให้จบง่ายมันก็ไม่ไม่เอาโอ้โห
พี่หนึ่ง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 
มึงจะโย
โอเคซอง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 
ส่องอยู่ส่องอยู่ส่อง ไอ้เชี่ยเดี๋ยวมันก็ละเอ้ามันสู้
เอาเอา
ไอ้น็อตมันสู้
โอเค โอ้ยพี่หนึ่งโดนจับแล้วแกเชี่ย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 ไม่ ไม่ ไม่ไม่นะเฮ้ยมันโกรธกูสองมันโกรธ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  วิ่ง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 
ไอ้ใจไม่ออก
วิ่ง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 อย่างเดียววิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 
ไอ้เหี้ยน็อตไอ้สัตว์หัวใจจะวาย
วิ่ง มันอยู่ไหนพี่หนึ่งมันอยู่ไหน
กูจะเอาชั้นตีเลยมันเอากูไปแดกหมด
พี่หนึ่งอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้ว
อยู่กับบนสิ
โอเค
ไอ้เหี้ยย่องอีกแล้ว
มันจ้องอีกแล้วโอเคพี่
ไอ้ผีปอบเหี้ยนี่โคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ย ไอ้รถเข็นไอ้รถเข็นไอ้รถเข็น
ห้องขบวนไอ้น็อต
มันยังอยู่ไหมพี่
ดูดิอยู่กับกูนี่แหละ
พี่คานลงมาได้ไหม
เออเออดูกูหันหันลงไป
โอเคโอเคผมรออยู่ข้างล่าง
เชี่ยน่าจะมืด อ่ะเนี่ยมันอยู่อยู่ตรงระเบียงมึงเห็นเปล่าระเบียงข้างหน้ากูเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันกำลังย่อง ไปเรา หาต่อ
เชี่ยน้ำตาจะไหล
โอ้ยรถเข็นไอ้รถเข็น
โอ๊ย
<laughs> ฉีมันด้วยเบคอนไอ้เหี้ยนี่
โอ้ถ่านก็น้อยด้วยถ่านอยู่แถวไหนหมดวะโอ้โหทุกคน
ใช่ เฮ้ยเหี้ย
วิ่งอะไรเราตกใจ
อู้มันพี่หนึ่งรถผมหันซ้ายไปที่ออกประตูผมหันซ้ายไปไม่เจอเลยอะ
ว้าย
ดูดิมันยืนหน้าประตูเลยอะ
มันไม่บอกว่าอยู่ตรงนี้ไอ้เว้ย
<laughs> ก็คือหัน
กูไม่ขึ้น
หันซ้ายมาปุ๊บเจอพอดีเลย
กูไปกูไปแล้ว
อ่ะ พี่จะกดเลยผมกด
ไอ้มันต้องกูดีกว่า
โอเค
แบบนี้แล้ว
<laughs> โอเค
วับ
เอาพี่ไม่ได้ใส่ฟิว
โอ้ตายกูลืมขั้นตอน
โอเคเดี๋ยวผมใส่ให้โอเคใส่ละอ่าชาร์จกดเลยกดเลย
ไอ้ อ่าที่ฮัสโซโอเค
เรียบร้อยเตรียมตัวดีฮ่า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 มีการขำด้วย
ตัวดิ อยู่ไหนฮะ
<laughs> มันมาแล
อยู่ไหน้
ว
สัตว์อยู่ไหน
พี่หนึ่งทางนี้พี่มายืนมายืนมายืนตรงนี้พี่หนึ่งแล้วเราก็วิ่งอ้อมบอ
อยู่ไหน เฮ้ยกูจะโดน กูจะโดนขังหรือเปล่าวิ่งอ้อมยังไง
เฮ้ยไม่โดนไม่เออไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ
วิ่งยังไงมันวิ่งเอายังไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เออไม่ได้ไม่ได้
ขี่มากไหมไปก่อนไม่ไง
ไม่ฉีดเบคอน
ไปก่อนไหมลูกแมงสาบ
ไปชั้นสอง พี่หนึ่งมันวิ่ง
ไหน
วิ่ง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 
โอ้โอ้มาเด้า
มันมาแล้ว
โอ้ยมันวิ่งมันมันวิ่งไอ้นัทไอ้เชี่ยดูดู
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาแล้วกูติดอะไรเนี่ยกูติดอะไรเนี่ยกูติดอะไรเนี่ย
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้วกูห้องอะไรไม่รู้กูอยู่ห้องนี้กูบัวไปหมดแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่ามาหากูก็พอ
ผมหาจานอาหารหนูก่อนเฮ้ยผมลงชั้นข้างล่างก่อนนะผมไปเอาของในห้องนั้นก่อน
ไปครับไปครับไปครับคน ไปไหน
ไอ้เหี้ย
ไป
โอ้ยข้างล่าง
มึงไปไหนมึงไปไหน
ตกใจหมดเลย ฉีดไปด้วยไบคอน
จริงๆเหรอ
มันน่าจะใช้ท่าด้วยไม่ใช่ผมลงมาของล่างนี่ไงไอ้ที่มันจะมีในห้องนั้นอะ โอ้รถเข็นตรงนี้ก็มีอีก
นี่ไง เฮ้ยมันมาแล้ว ไอ้นั่นนั่นมาเลยนั่น
เออ อยู่ไหนวิ่งก่อนพี่วิ่งก่อน
วิ่งไล่กูอยู่
เอาเรียบร้อย เอาพี่โดนจับเหรอ โอเคโอเคกำลังขึ้นไป
สักกูลงห้องแล้วกูลง
วิ่ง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 มันโกรธอะไรไม่รู้
กูโดนข้างล่างนี่แหละเมื่อกี้
ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่ ผมต้องรอดผมต้องรอดผมต้องรอดไอ้เชี่ยแล้วกูลงมาข้างล่างทำไม
ลงข้างล่างมา
ลงข้างล่างทำไมลงข้างล่างทำไม โอ้โหแล้วมันดุเป็นหมาเลย มันดุเป็นหมาเลยพี่โอ้ผมอยู่ในห้องเก็บศพพี่ดึงบันไลแล้ว
แล้วมึงเข้าไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้น
<laughs> อยู่ในห้องเก็บศพโอ้ย มันมาแล้วพี่หนึ่ง
เอาเย้เหรอ
มันวิ่งมาแล้ว
อุ้ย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 
ฉีดมันด้วยไปก่อน
ชิดชิดชิดเอาช่วยช่วยกันชิดช่วยกันชิดช่วยกันชิด
ฉีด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  ฉีดด้วยกันฉีดด้วยกันโอเค
อย่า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 สงบสงบสงบโอ
เออ ไปเราทางนี้ทางนี้ทางนี้
้ย อีห่าลากเอ้ยเมื่อกี้
เฮ้ยมันมา
เฮ้ยอย่าอย่า
อุ้ยพี่หนึ่งโดน
โอ้ย
<laughs> โดนอีกแล้ว พี่หนึ่งโดนอีกแล้ว อุ้ย
เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยโอ้โห กูหลับตาเลยเหี้ยเมื่อกี้
อุ้ยมันช็อตมันช็อต มันช็อตมันช็อตเอาดิมาดิก
น็อูต
จะสู้กับมึง
น็อต น็อตกู
เฮ้ยรถเข็นไอ้รถเข็นก็มา
โอ้ยมันวิ่งได้นี่กู
มันมาแล้ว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  เฮ้ยรถเข็นไอ้เหี้ย โดน ไอ้เหี้ยโอ้พี่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยเหี้ย มันลากมึงไปฆ่าเหี้ยเหมือนการตายหมด
จะร้องไห้
โอ้โหแล้วมึงคิดดูมึงรอบเดียวกูสามรอบไอ้สัส
โอ้ยจะร้องไห้
โอ้โหทุกคน
โอ้โห
ไม่ผ่านครับโอ้โหดอง
ดูดิดูดิ
เนี่ยน่ากลัวมาก
โอ้โหเราให้หนูลุมแทะเรา อืม
โอ้โห
โอ้
น้ำตาจะไหลอ่ะ เชี่ย โอ้โหน่ากลัว้ชิบหาย
โอ โอ้ยน้ำตาจะไหลไปหนึ่งเอ้ย
ไอ้ไอ้จังหวะที่แบบแบกเข้าเข้าหน้า แล้วมึงบอกว่ามันสงบแล้วกูหันหลังไปกูโดนทุกทีเลย โอ้ไม่ไหวครับทุกคน